อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีแก
สวัสดีครับพบกับ LOL นะครับ พบกับ LOL นะครับผม
ครับ
LOL นะครับผม
การที่ทำให้คุณเป็นเกย์ครับ
เอาไม่ใช่แล้วครับ เกมที่สนุกหรือเปล่า สนุกครับ สนุกก็ได้
แต่คนโดนแม่งเครียดนะ
เป็นเกมที่ถ้าเจอกันตัวจริงอาจจะสวนหน้ากันได้ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ
อยู่ในป้อมใช่ไหมรู้
นี่ไม่ใช่เกมแล้ว ลุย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 
พีทพีท
ครับก็เล่นไม่เก่งนะครับเกมนี้ เล่นไม่เก่งผมเล่นกับบอท ออกจากพุ่มไปแล้ว
อยู่พรุ่งนี้สินะ
แต่ผมอยู่พุ่มนี้ไง
โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจัดดิเอ้ยจัดดิเพื่อน หนีดิเพื่อน
อยู่พุ่มนี้
พีทพีท ฮิวก่อนฮิวให้มินเนี่ยนคนใจบุญด้วย
มินเนี่ยนอะไรเนี่ย ฮิวครับผม ไม่เอาผมไม่ชอบฮิว บืน บืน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 
เอานี่เลย
ครับผมแล้ว
มันเรียกมาช้าจังวะ ไอ้จุงจุง พอโดนเอง โอ้ย
ซีดซีดซีด ซีด
เลือดตาย เลือดไม่เพิ่มเลยอับปี
ไหนนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยตายตายพีทพีทลาก่อนโลกนี้เฟิร์สบัต
เย้ เออบัตรไปเลย
นี่โหลดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ first blood กันไปแล้ว เย้ เย้ ตีป้อมดีกว่า
เลือดยังไม่มาอีกเหรอวะ โอ้โหมีแปะเห็ดด้วย
ไม่มีเห็ดเห็ดอะไรไม่มี
ยามันคาตา
คาตา
เห็ดพิษ
วิ่งวิ่ง
โอ้ยโดนเห็ดนั่นไง
อุ้ยรถรถเร็วเหลือเกิน
ท่านี้คืออะไรวะ
ป้อมแตกแล้ว
เซ็ง
โอ้เลือดหน่อย
เก็บเลือดตุ๊ดเก็บเลือดตุ๊ด
เอาแน่ใจปะ
อ่า อย่าเป็นผมนะ
อ่าไม่ได้ไม่ชอบเห็ด
วางเห็ดซะสวยงามนะมุมนี้
ไม่สวยเห็นไม่สวย
มันสายไปแล้ว
ขอจบเร็วๆไง
อ๋อ
ก็ประสงค์ดี
เดี๋ยวยิน เดี๋ยวยินให้ตีป้อมเลยโอ้
ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนั้นเล่นจริงจัง โอ้ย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  มาสิ
โวยเขาป้อมเกียน
ไม่เข้าด้วยนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทัน เราทำไม่ตายกันเถอะ
อันติครับไม่ใช่ทำไม่ตาย skill ที่สี่ครับไม่ใช่ทำไม่ตาย เรียกก็สุดยอดเลย
อ่า เอาอะไรมากครับ Fuck you
ตีป้อมครับไม่เอาเลยทั้งนั้นครับ
ขอเร็วๆนะขอเร็วๆครับ
แตกแล้วข้างหน้า วิ่ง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  บึ๊บ
โอ้ยโดน
บ๊ายบาย
วิ่งวิ่ง
เรียบร้อย
ไม่ตาย
<laughs> เรียบร้อย
ฟอร์จูนนี่มันกระโหลกเป็ดจริงๆ
เล่นไม่เป็นเลยทีนี้ เจอเห็ดสองลูกเข้าไปอึ้ง
ไม่รู้มันจะมีข้างๆพันแดงออกมาด้วย นี่เป็นการออกของที่อัปรีย์สุดเลย
อย่าลืมซื้อของนะ โอ้วิ่ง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  พุ่มเพิ่มอะไรเนี่ยไม่รู้ ผมอะไม่ชอบอยู่ในพุ่ม เข้าไปดูดิไม่มี ชึบ ถึงกับเงียบเลย
Armed and ready.
อ้าวเงียบดิ
ปิดไมค์แล้วลืมเปิด วางเหตุแบบสวยๆไม่ได้เนี่ย โอ้ยลอกลอก
เงียบ
วางเหตุซะสวยนะตรงนี้ก็มีเห็ดสินะ
ไม่มี เนาะไม่มีใช่ปะ
ใช่ไม่มีไม่โดนนะเมื่อกี้
โอ้วิ่ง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  เลือดเราเท่าเทียมกันนะ
แต่ผมติดผิดนะ
โอ้แกล้งไม่ตี
Unstoppable It's good life God like
ก็ไล
Unstoppable
ลืมเปิดเพลง
ดัมได้ยินไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ผมยังไม่ตายเลยนะ
แชมป์อย่าเพิ่งเกิด ผมเกิด
เร็วๆก่อนเร็ว อ้าวตาย ตายปะวะ
เหตุผลที่ตายรู้ไหมเพราะอะไร
โอ้ my god
ไปยืนหน้าป้อมไม่มีอะไร อากาศ
ว้าว
น่าสนใจมาก เอาลุยวิ่ง แล้วเจอ กันสนามรบ ไม่ทำไมออกมาแป๊บเดียวเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ
เหยียบเห็ดให้เห็ดมันหาย
แอบสะใจเล็กน้อย
แอบ
ซี่มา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 ซี่
วิ่งวิ่ง
วางเพิ่มวางเพิ่ม
เอวิ่งสิเอ โอ้โหมาเพื่อวางสิ่งนี้โดยเฉพาะ เร็วไหนบอกว่าจะเอาเร็วๆไม่ช้ากว่าเดิม
ผ่านไป แล้วใครบอกให้เก็บ
เร็วสิ ตีป้อมก่อนเลยเร็ว
พร้อม
<laughs> ตีป้อมตีป้อมก่อนเร็วมาตีป้อมเลย
รอมินเนี่ยนรอมินเนี่ยนกัน ถ้าแทงอ่ะไม่ว่าอะไรเดี๋ยวจะเข้าไปแทงป้อม เห็ดเราอร่อยถูกใจปากถูกปากท่านหรือไม่ เฮ้ยสิบนาทีเองถือว่าช้านะเนี่ยไอ้ถือว่าเร็ว
เร็วยังไง
สิบนาทีเอง เกมปกติไม่เคย เฮ้ยเพื่อน
อ๋อ โอ้โห ทำไมมันไม่เห็นยิงรัวเลยวะ ต้องกดค้างแน่
อะไรอันตีเหรอ
เอออันตัวอันตีอาร์
กดเสร็จก็ยืนเฉยๆเฮ้ยไม่ใช่ยืนแล้วกดแล้วเดิน
โอ้โหเกรียนว่ะ
กดต้องยืนเฉยๆมันถึงจะยิงเยอะ แต่ก็เล่นไม่เป็น
มารีบๆโจมตีป้อมเดี๋ยวผมจะกันป้อมให้ กันเนี่ยไม่ให้ออกไปให้
แต่ก็เล่นไม่เป็น ผมเล่นอย่างสุดแรงเกิดแล้วครับ
มันเดี๋ยวฆ่าคลิปตัวเองให้
มันได้แค่นี้
เออเออ
จึ๊บ <laughs>
สวยใส
จึ๊บ <laughs> วางแบบล่อล่อตาล่อใจมากเลย โดนอะไรอ่ะ น่าจะ อ๋อ
โอ้โห my god
แค่การโจมตีเบาๆเองนะ โอ้วิ่ง
โอ้โหวางเห็ดสวยใสอีกแล้ว
วางเยอะๆชีวิตจะได้ ยิ้มแจ่มใส ห่างไกลยาเสพติด เกี่ยวไหมเนี่ย อ่ะให้เพิ่ม
โอ้พี่น้อง
อยากรีบจบปะ
อ่าเดี๋ยว
ไปเหยียบเห็ดดิ
ไม่ได้
เอาจริงเหรอ
มัน
ตีช้ามาก
ป้อมเดินเร็วมาก
ไปลุย ยืนเหมือนเหมือนยืนล่ออันติอย่างเดียว
อ๋อ
คือยืนสวนอันติได้เลยนะ เออว่ะเล่นอะไรขำๆไหม
ลองลองลอง
ลองใช่ปะได้
แต่ไม่เอาไม่เอาของไม่เอาเสียเวลา ฮะ ขำยังไง
เนี่ยเข้าไปลุยเลยทีเดียว คือการหยามนั่นเอง
คือ
หยาม
เพื่อ
ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วเน็กซัสจะแตกแล้วไปดันไปดันสิ นี่ปล่อยให้ดันเลยนั่นน่ะ
นี่นายโจมตีป้อมกันมันเลยเนี่ยโอ้
ปล่อยให้ดันเลยเนี่ยไม่ใครใจดีขนาดนี้ ที่เห็นว่าเล่นเป็นขำๆกันปล่อยไป
เร็วๆเฮ้ย ว่ายตัวใหญ่อยู่นะ
ฆ่าตัวใหญ่กันเลย ก็ไปเหยียบเห็ดสิก็เห็นอยู่ว่าวางตั้งเยอะตั้งแยะ
มันก็ไม่มันนี่
เร็วตัวเองจะตายแล้วน่ะยืนแท้งอยู่ได้ นั่นตายแล้ว
เออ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 ตัวใหญ่ตบตาย
โอ้ฮาว่ะ
วินเนี่ยนตบสัตว์
ยืนให้แม่งตบโอ้ภาพนี้จะได้เผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนนะครับ
เอาหน่าตัวนี้มันจะได้เล่น
ไม่ครับเราเอาจริงครับตอนนี้
ลา
แน่นอน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอจบตอนนี้เดี๋ยวผมก็เป็น มหาเศรษฐีในเกมเศรษฐีแล้ว
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ไปก็จะมามองเห็นหน้าเงียบเลย
เรียบร้อยครับ จบแล้วครับกับเกมเล่นๆกับ ClJ001 ครับ
ไม่ต้องบอกชื่อได้เดี๋ยวเขาหาว่า